สวัสดีค่ะ ขวัญตาค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายดูแลควบคุมเรื่องอะไหล่และบริการหลังการขายของบริษัท ดี.แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส 2019 และบริษัทในเครือค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องแพ็คเครื่องบรรจุ หรือเครื่องซีลฝา เรามีอะไหล่พร้อมรองรับทุกระบบพร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ
อะไหล่ที่เรามี เช่น ฮีตเตอร์ ใช้สำหรับเครื่องบรรจุกาแฟ บรรจุคอลลาเจน หรือ temp control ใช้วัดอุณหภูมิ เครื่องห่อสบู่ เครื่องบรรจุกาแฟคอลลาเจน และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
เรามีการตรวจสอบสต็อกให้คุณตลอด พร้อมให้คำแนะนำว่าเครื่องของคุณควรใช้รุ่นไหนอะไรที่เข้ากันได้ และช่วยในการสั่งของคุณไม่ผิดพลาดแน่นอนค่ะ
ส่งไว บริการไว ทีมเรายินดีให้คำแนะนำตลอด สนใจสอบถามหรือเช็คอะไหล่ add ไลน์หรือโทรมาที่ 0919892095 0958890016 ขอบคุณที่ไว้วางใจทีมงานดี.แพ็คเก็จ ขอบคุณค่ะ